Hello everyone. Welcome to English class by Teacher Tuk ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาเรียนภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อที่ว่า What do you think? โดย Teacher Tuk ค่ะ ค่ะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่า think T H I N K think เป็นคำกริยานะคะ หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า verb ค่ะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าคิดนะคะ คิดอะไรบ้าง เราจะคิดอะไรนะคะ ในต่อไปครูจะมาสอนว่านักเรียนควรจะคิดอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาที่ครูจะสอนนี้ค่ะ Today I will teach you about รูปประโยคคำถามและคำตอบนะคะ เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นในเรื่องของการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบครูสอนมาแล้วนะคะ ในเรื่องของ comparison of adjective นะคะ การเปรียบเทียบมี 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือเปรียบเทียบขั้นปกติ อันตอนที่ 2 คือเปรียบเทียบขั้นกว่า หรือเราเรียกว่า comparative degree และขั้นที่ 3 นะคะ superlative degree เรามาดูสิคะว่าวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบในการแสดงความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนดูหนังสือประกอบเลยนะคะ หนังสือ New Express English ประถม 6 นะคะ เปิดที่หน้า 27 และหน้า 28 นะคะ มาดูสิคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย ค่ะ ประโยคคำถามนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะเจอทั้งประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม เมื่อมีประโยคคำถามก็ต้องมีคำตอบ แต่วันนี้นะคะ มาดูสิคะ ประโยคคำถามที่เราจะเรียนในวันนี้ คือประโยคคำถามที่ว่า What do you think? What แปลว่าอะไรนะคะ Do you think? เพราะฉะนั้นทั้งประโยคคำถามนี้แปลว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ความคิดเห็นของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ และไม่มีใครผิด นักเรียนจะมีความเห็นอย่างไรไม่มีใครผิด แต่สิ่งที่สำคัญนักเรียนต้องเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องตรงตามโครงสร้างของประโยคนะคะ เอามาดูซิว่าประโยคคำตอบจะมีโครงสร้างแบบไหนนะคะ ประโยคคำตอบรูปแบบที่ 1 คือเป็นการตอบเปรียบเทียบขั้นกว่า เปรียบเทียบขั้นกว่าครูขอทบทวนนะคะ เปรียบเทียบขั้นกว่าคืออะไร คือการเปรียบเทียบ2สิ่งขึ้นไป2สิ่งนะ เป็นการเปรียบเทียบของ2สิ่งนะคะ ว่าสิ่งไหนจุดกว่านะคะอ่ะดูเรามาตอบคำตอบรูปแบบนี้จะเป็นคำตอบแบบไหน ดูรูปประโยคนะคะ เราจะต้องมีคำว่า I think ฉันคิดว่าก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ต้องการเปรียบเทียบ นะคะ แล้วก็ตามด้วย are more แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ต้องการเปรียบเทียบ เป็นการให้รู้ว่าเราเปรียบเทียบ2สิ่งนะคะ I think ตามด้วยสิ่งที่1 are more และคำคุณศัพท์ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่2นะคะเอามาดูตัวอย่างประโยคกันมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Example What do you think? I think roses are more beautiful than orchid นี่จะเห็นว่า roses แปลว่าดอกกุหลาบนะคะ เป็นพหูพจน์ เราเลยใช้คำกริยา adjective ว่า are ทำไมใช้ more than เพราะ beautiful เป็นคำคุณศัพท์ที่มี3พยางค์ beautiful นะคะ เปรียบเทียบกับ orchids นะคะ I think roses are more beautiful than orchids นะคะ ก็จะแปลว่า ฉันคิดว่า ดอกกุหลาบสวยกว่าดอกกล้วยไม้นะคะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบดอกไม้2ชนิด ระหว่างดอกกุหลาบกับดอกกล้วยไม้ค่ะ ค่ะ มาดูรูปประโยคคำตอบรูปแบบที่2นะคะ เป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด นักเรียนทราบแล้วว่าการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดก็คือการเปรียบเทียบของตั้งแต่3สิ่งขึ้นไป ว่าสิ่งนั้น สูงสุด นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูประโยคคำตอบในรูปแบบความคิดว่าเราจะตอบรูปประโยคไหนนะคะ มาดูรูปประโยคคำตอบกัน I think นักเรียนก็ยังคงใช้คำว่า I think ขึ้นต้นประโยคก่อนนะคะ แล้วก็จะตามชื่อของสิ่งของที่มีคุณลักษณะขั้นสูงสุด เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันในบรรดาของมากกว่า2สิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราจะใช้ verb to be are นะคะ แล้วคำคุณศัพท์ที่มีมากกว่า3พยางค์เราจะใช้ the most นะคะ มาดูเลยค่ะ ตัวอย่างเป็นแบบไหนเอ่ย ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ Example นะคะ เราก็จะใช้ประโยคคำถามประโยคเดิม What do you think? คุณคิดอย่างไร อันแรกนะคะ I think orchids are the most beautiful นะคะ ฉันคิดว่าดอกกล้วยไม้ สวยที่สุด เขาเปรียบเทียบคำว่า beautiful มี3พยางค์เปรียบเทียบขั้นที่สุด เราเลยใช้คำว่า the most ไว้หน้าคำ beautiful ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะคะ I think orchids are the most beautiful ฉันคิดว่าดอกกล้วยไม้สวยที่สุดนะคะ นักเรียนจะคิดว่าอย่างไรก็ได้ แต่รูปของประโยคจะต้องมีคำว่า I think ตามด้วยสิ่งที่ เป็นที่เราที่สุด แล้วก็ตามด้วยรูปประโยค are the most นะคะ แล้วก็คำคุณศัพท์ค่ะ หานี่ครูมาสรุปให้ฟังนะคะ สรุปให้ดูอีกทีหนึ่งตามเป็นตารางนะคะ โดยรูปประโยคคำถามยังคงรูปเดิมคือ What do you think นะคะ ประธานเป็น you คือคุณนะคะ think เป็นคำกริยาแปลว่าคิดนะคะ ประโยคคำถามใช้คำว่า what What do you think ถาม you ตอบ I นะคะ เวลาตอบจะตอบว่า I think นะคะ แล้วก็ตามด้วยประโยค ประโยคที่ 1 ค่ะ I think roses are more beautiful than orchids เป็นการเปรียบเทียบระหว่างดอก roses คือดอกกุหลาบกับ orchids ดอกกล้วยไม้นะคะ beautiful มี 3 พยางค์เราเลยใช้คำว่า more แล้วก็ตามด้วยคำว่า beautiful แล้วก็ than ประโยคที่ 2 นะคะ I think jasmines are more expensive than lotuses นะคะ expensive แปลว่าแพงมี 3 พยางค์นะคะ เราเลยใช้ more expensive เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง jasmine ดอกมะลิกับ lotuses ดอกบัวนะคะ I think jasmines are more expensive than lotuses ต่อไปนะคะ เป็นการตอบขั้นสูงสุดนะคะ I think orchids are the most beautiful. Beautiful มี 3 พยางค์เขาคิดว่าดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดนะคะ เขาเลยใช้คำว่า the most beautiful นะคะ จากตารางที่ครูสรุปนี้นักเรียนคงเข้าใจนะคะ ว่าเราจะตอบคำถามแบบไหน ให้นักเรียนดูว่าถ้าจะตอบเป็นขั้นกว่าก็ใช้ more แล้วก็ than นะคะ ถ้าจะตอบเป็นขั้นสุดให้ใช้ the most นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูการบ้านของเรานะคะ นักเรียนก็ดูไปที่หนังสือของนักเรียนนั่นแหละ หนังสือ New Express English นะคะ เปิดหน้า 37 Look at page 37 นะคะ การบ้านอันที่ 1 นะคะ คือข้อ E think and answers โจทย์ให้นักเรียนคิดแล้วเขียนประโยคคำตอบ แสดงผลการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ตามความคิดเห็นของนักเรียนนะคะ Example จากการบ้านหน้านี้ เขาไม่ได้ใช้คำว่า what เขาใช้คำว่า which are more expensive roses or orchids นะคะ การตอบประโยคคำถามแบบนี้ ให้นักเรียนเลือกระหว่างดอกกุหลาบและดอกกล้วยไม้ อันไหนแพงกว่ากันนะคะ เราก็จะเริ่มจากคำตอบที่ว่า I think คือความคิดเห็นของเรา นักเรียนจะเลือก roses ก็ได้ จะเลือก orchids ก็ได้ว่ามันแพงกว่ากันนะคะ อันนี้ตัวอย่างครูเลือกดอก orchids คือดอกกล้วยไม้ แพงกว่าดอกกุหลาบนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคของครูก็จะได้คำตอบที่ว่า I think orchids are more expensive than roses นะคะ เราจะเรียงประโยคโดยเอาดอกไม้ที่เราว่ามันแพงที่สุดแพงกว่าเนี่ยนะคะ ไว้ด้านหน้า ตามด้วย verb to be คือ are ตามด้วย more แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ expensive แล้วก็ตามด้วย than แล้วก็ดอกไม้อันที่ 2 คือ roses นะคะ นักเรียนก็จะตอบได้ว่า I think orchids are more expensive than roses ฉันคิดว่าดอกกล้วยไม้ แพงกว่าดอกกุหลาบนะคะ ในหนังสือนักเรียนยังมีข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 นะคะให้นักเรียนพิจารณาโดยความคิดเห็นของนักเรียนว่า นักเรียนจะตอบแบบไหนนะคะ โดยยึดหลักรูปประโยคตามตัวอย่างที่ครูบอกนะคะอันนี้เรามาดูการบ้านอันที่ 2 ของเรานะคะ ค่ะ การบ้านอันที่ 2 ของเรานะคะ ให้เรียนเปิดไปที่หน้า 23 Look at the page 23 ค่ะ การบ้านหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ A4 มีเส้นหรือกระดาษใบรายงานนะคะ เขียนชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ในหน้าถัดไป เรามาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเรา โจทย์สั่งให้เราทำอะไร Compare the flowers เปรียบเทียบดอกไม้นะคะ เขียนประโยคการแสดงความคิดเห็นการเปรียบเทียบดอกไม้ โดยใช้คำที่กำหนดให้นะคะ เขากำหนดคำคุณศัพท์ให้มา 5 คำ ข้อ 1 beautiful ข้อ 2 expensive ข้อ 3 cheap ข้อ 4 useful ข้อ 5 big นะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างที่ครูใช้นักเรียนทำนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างของนักเรียนที่นักเรียนต้องทำลงในกระดาษนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อ name แล้วก็ชื่อของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ class ห้องนะคะ แล้วก็เลขที่ใช้คำว่า no เขียนโจทย์ลงไปว่า ข้อ C compare the flowers นะคะ เขียนประโยคการแสดงความคิดเห็น การเปรียบเทียบดอกไม้โดยใช้คำที่กำหนดให้นะคะ ทำไมเราต้องเปรียบเทียบดอกไม้ เพราะบทนี้เป็นบทของเรื่องพุทธเจ้านะคะ ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของพวงมาลัยที่เราไหว้พระนะคะคำที่กำหนดให้คือข้อ 1 beautiful นักเรียนก็ใช้ประโยคคำถามที่เหมือนกันทุกข้อคือคำว่า What do you think นะคะ แล้วก็ตอบเขาให้เราเปรียบเทียบดอกไม้สองสิ่งก็คือเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองนะคะ รูปประโยคก็คือ I think ใส่ชื่อดอกไม้ที่ 1 are more แล้วก็ใช้คำที่กำหนดให้คำคุณศัพท์คือ beautiful แล้วก็ than แล้วตามด้วยชื่อดอกไม้ที่ 2 นะคะยกตัวอย่างคำตอบของครูข้อ 1 คือ I think tulips are more beautiful than poppies. I think tulips are more beautiful than poppy. ฉันคิดว่าดอกทิวลิปสวยกว่าดอกป๊อปปี้นะคะ ข้อ 2 คำคุณศัพท์ที่กำหนดให้คือ expensive นักเรียนก็ใส่ประโยคคำถามเหมือนเดิม What do you think? ข้อ 3 cheap นักเรียนก็ใส่ประโยคคำถามเหมือนเดิม What do you think? ข้อ 4 useful นักเรียนก็ใส่คำถามเหมือนเดิม What do you think? ข้อ 5 big นักเรียนก็ใส่ What do you think เหมือนเดิมนะคะ ส่วนรายชื่อดอกไม้ นักเรียนสามารถดูเพิ่มเติมได้จากหน้า 22 ในหนังสือนะคะ ยกตัวอย่างเช่น orchids O R C H I D S orchids แปลว่าดอกกล้วยไม้ sunflowers S U N F L O W E R S sunflowers ทานตะวัน jasmines J A S M I N E S jasmines ดอกมะลิ Marigolds M A R I G O L D S marigolds ดอกดาวเรือง Lotuses L O T U S E S lotuses ดอกบัว ค่ะ T U L I P S tulips ดอก tulips ค่ะ นะคะ วันนี้ก็นักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการเขียนประโยคที่ครูเคยสอนไปแล้ว คือประโยคการเปรียบเทียบขั้นกว่า และประโยคการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ซึ่งอยู่ในรูปการแสดงความคิดเห็น การตอบประโยคคำถาม What do you think ค่ะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานนะคะ มีความรู้มากขึ้นในการเรียนภาษาอังกฤษ Goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะ See you next class ค่ะ